สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนหน่วยที่ สิบสาม อารมณ์ความรู้สึกกันนะคะ เรื่องที่เราเรียนผ่านไปแล้ว เรื่องที่หนึ่ง ยิ้มแย้มดีใจ เกิดจากความสุขนั่นเอง เรื่องที่สอง ร้องไห้เสียใจ เกิดจากความทุกข์นะคะ เรื่องที่สามที่เราจะเรียนวันนี้ บอกว่าโมโห โมโห เรามาดูค่ะ เรื่องที่สาม การโมโหนั่นเองเราโมโหเกิดจากอะไร เกิดจากความทุกข์เหมือนกันค่ะเด็กๆ ยกตัวอย่างภาพนี้นะคะ การทะเลาะหรือว่าการเถียงกัน ดุด่าว่ากล่าวกัน ทำให้เด็กๆโมโห และเกิดอารมณ์ฉุนเฉียวแบบนี้เลยค่ะ การไม่ประสบผลสำเร็จ เช่น การทะเลาะกัน การเอาแต่ใจ การขัดแย้งกันต่างๆ สิ่งนี้ทำให้เด็กๆโมโหนะคะ การโมโหเป็นสิ่งที่ไม่ดี เด็กๆไม่ควรแสดงอารมณ์นี้ออกมานะคะ คุณค่าพวารสารข้อที่สอง ความจริง การที่เด็กๆโมโหเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ไม่ควรทำนะคะเด็กๆ ข้อที่สาม การไตร่ตรองภาวนา เมื่อเด็กๆรู้แล้วว่าการที่เราโมโหไม่ได้ส่งผลดีต่อตัวเราและผู้อื่น เพราะฉะนั้นการโมโหเป็นอารมณ์ที่ไม่ดีนะคะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้ครูนุ้ยมีนิทานเรื่องลูกลิงขอโทษมาให้ฟัง เดี๋ยวเราฟังนิทานไปพร้อมกันเลยค่ะ
ลูกลิงขอโทษ เรื่องโดยตุ๊บปอง ภาพโดยนารุ ลูกลิงห้อยโหนโยนตัว กระโดดไปทั่ว ทางนั้น ทางนี้ กระโดดไม่ทันระวัง ชนพ่อจังจัง ขอโทษทันที แม่ลิงยืนทำอาหาร ลูกลิงคลานคลานไปใต้เก้าอี้ ทำแม่ตกใจไข่แตก ลูกลิงร้องแวะ ขอโทษทันที ปู่ลิง ย่าลิงคุยกัน ร้องเพลงเสียงลั่น ลันลาเต็มที่ ปู่ลิงบอกเบาๆหน่อย ลูกลิงเสียงอ่อย ขอโทษทันที ตาลิง ยายลิงพักผ่อน ลูกลิงไปอ้อน เคลียคลออ๋ออี ขาป่ายไปเตะแก้วตก ลูกลิงปลก ขอโทษทันที ไปเล่นกับเพื่อนลานหญ้าต้อนหลังต้อนหน้าสนุกเต็มที่ ชนกันจังจังตกใจกอดลูกแมวไว้ขอโทษทันที ใครเห็นเข้ามาทายทักทุกตัวเอ่ยปากน่ารักนะนี่ พ่อแม่ภูมิใจภูมิใจ พ่อยกนิ้วให้รักนะเด็กดี
จบลงแล้วค่ะกับนิทานลูกลิงขอโทษ เมื่อเด็กๆทำผิดไม่ควรไปทะเลาะหรือแสดงท่าทีโมโหนะคะ เด็กๆควรจะขอโทษนะคะ คลิปวิดีโอนี้ครูนุ้ยขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ